ต้องกลายเป็นบุคคลล้มละลาย ผลประโยชน์ต่างๆจากกรมธรรม์ประกันชีวิตจะถูกเจ้าหนี้ยึดไหม วันนี้นะคะ ถ้าสมมุติมีเหตุที่ทำให้เราจะต้องเป็นบุคคลล้มละลายขึ้นมา แล้วก็มีการบังคับคดี มีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ทำการยึดทรัพย์ของเรานะคะ เพื่อที่จะนำไปคืนใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ แล้วคำถามคือประกันชีวิตที่เราซื้อไว้ล่ะ จะโดนเจ้าหนี้ยึดไหม มาดูกันค่ะทุกคน ผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันชีวิตมีอะไรบ้าง 1. ความคุ้มครองชีวิตค่ะ 2. เงินคืนรายงวดหรือเงินคืนเมื่อครบสัญญา 3. ค่าชดเชยสินไหมการเบิกจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำประกัน มาดูข้อที่1กันก่อนนะคะทุกคนนั่นก็คือความคุ้มครองชีวิต เมื่อเราซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ เราจะมีทุนประกัน ถ้ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ระหว่างที่เรายังเป็นบุคคลล้มละลายอยู่นั้นนะคะ ผลประโยชน์ที่เป็นทุนประกันเนี้ยค่ะ ก็จะถูกส่งต่อให้กับผู้รับผลประโยชน์อยู่ดี แต่จะไม่เต็มจำนวนนะคะ เพราะบริษัทประกันค่ะจะหักส่วนที่เป็นค่าเบี้ยของเราที่เราเคยจ่ายไปแล้วทั้งหมดนั้นนะคะคืนให้กับเจ้าหนี้ยกตัวอย่างนะคะ เช่นวันนี้เราซื้อประกันชีวิตทุนประกัน 10 ล้านบาท และเราจ่ายเบี้ยไปปีละ 100,000 บาท เมื่อเราจ่ายเบี้ยไปได้ 3 ปี มีการเสียชีวิตค่ะ เราจ่ายเบี้ยไปแล้ว 300,000 นะทุกคน เสียชีวิตปุ๊บทุนประกันเนี่ยเราได้วางแผนว่าจะให้ผู้รับผลประโยชน์นั่นคือ 10 ล้านใช่ไหมคะ ตัวเลข 10 ล้านนี้นะคะ จะต้องถูกส่งมอบไปยังผู้รับผลประโยชน์ค่ะ แต่ถ้าเราอยู่ในระหว่างที่เป็นบุคคลล้มละลายโดนบังคับคดี โดนมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์นะคะ เขาก็จะเอา 10 ล้านตั้งค่ะ แล้วก็ลบด้วย ค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปนั่นก็คือ 300,000 เอา 300,000 เนี่ยค่ะคืนให้กับเจ้าหนี้ค่ะทุกคน และก็ที่เหลือก็จะตกไปเป็นของผู้รับผลประโยชน์ค่ะ 2. เงินคืนรายงวดหรือเงินคืนเมื่อครบสัญญา ทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าหนี้ไม่สามารถเอาไปได้ค่ะ แต่บริษัทประกันก็จะยังไม่คืนให้กับเรานะ เขาก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ เหมือนพูดง่ายๆเหมือนอายัดไว้ให้เราค่ะ จนกว่าวันที่เราจะพ้นสภาพจากการเป็นบุคคลล้มละลาย แล้วก็บริษัทประกันก็จะคืนส่วนนี้ให้เราค่ะ 3. การเบิกเคลมค่าสินไหมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครซื้อประกันไว้มีความคุ้มครองโรคร้ายแรง อาทิเช่น เป็นมะเร็ง รับไปเลยค่าตกใจ 1 ล้าน 2 ล้าน และระหว่างนั้นเราเป็นบุคคลล้มละลายก็แย่แล้วเนอะ และดันเป็นโรคร้ายแรงอีกเป็นขั้นลุกลาม โอ้ได้รับเงินชดเชย 1 ล้านที่ว่านี้นะคะ บริษัทประกันค่ะ ก็จะชดเชยให้เรา 1 ล้าน แต่อีกเช่นกันเหมือนข้อ2เมื่อกี้ค่ะ เขาจะยังไม่จ่ายให้เราเลย เขาก็จะเก็บไว้ก่อนในกรมธรรม์ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราพ้นสภาพจากการเป็นบุคคลล้มละลายแล้ว เราไปทำเรื่องขอคืนออกมาได้ค่ะ ถึงแม้ว่าการเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ จะส่งผลกระทบกับเราในหลายๆด้าน แต่กฎหมายเองก็เปิดโอกาสให้เราได้สามารถฟื้นฟูสถานภาพทางการเงินได้ โดยการที่กำหนดว่าให้เราเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ ภายในระยะเวลา 3 ปีค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะปลดสถานภาพนี้ก็สามารถติดต่อกับผู้พิทักษ์ทรัพย์ได้ค่ะ แล้วก็พิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นคุณก็จะสามารถกลับมาทำธุรกรรมต่างๆได้ตามปกติค่ะ กดติดตามกันไว้นะคะ ข้อมูลดีๆค่ะ เกี่ยวกับประกันค่ะ กับเล่าสู่รู้ประกันประกันฟินฟินค่ะ